สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องชายสามนะครับ อย่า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  <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> แรงเกมได้ไง ดินน่วมมากครับ นี่ก็เปิดฤดูกาลนั้นก็จะประมาณนี้ครับ ดินยังไม่แห้ง คันเร่งมีก็เหยียบหน่อยสิ คันเร่งมีไว้ทำไม <laughs> มาจานดำช่วยด้วย มา ดินน่วมมาก ลายแปดนิ้วครับเสียงก็จะแสบดากหน่อย มาดูร่องรอยกันครับ ดินแตกหมดแล้วครับ ไม่รู้ว่าเจ้า เจ็ด อี จะออกได้ไหมนะ อ่ะจานดำยืนไกลจังโยนดึงดินถึงไหมเนี่ย ดินโน่มมากครับ ย้ำไปย้ำมาน้ำมันก็ขึ้นนะ เนี่ยครับ น้ำขึ้นเลยครับ เฮ้ย ไปชนกองดินที่ไหนมาเนี่ย <laughs> มันหนักไอ้สามตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย ขับแมคโครโดยอาจารย์ดำนะครับ เมื่อคืนก็กลับไปนอนบ้าน กลับไปนอนบ้าน อ่า กลับไปวางไข่มาครับเมื่อคืน มาทำงานเอาตอนอีจะเจ็ดโมงอยู่แล้ว อ่ะถึงตาผมแล้ว จะรอดไหม รอดแล้ว ไอ้ชะ ภายในรถก็รกๆหน่อยครับรถนอนบ่อ ไหนเซ อ่าสบายครับ แหม เจ็ด อี เขามันเร็วเครื่องมันก็ถือว่าสุดอยู่นะครับ แรงไม่ค่อยตกครับ มีแต่จมมิดเพลาอย่างเดียวเลย สู้สู้สู้ดีครับ มันไม่ขาดใจ อ้าวไอ้นัทไอ้นัท เอากันชนไปเล่นอะไรมาเนี่ยฮะ เออขับรถไม่รู้เรื่องเลย บางคนก็ขับรถขับอย่างเดียวครับไม่ยอมลงมาดูรถ ไปเดี๋ยว ไปถ่าย ตอนออกตัวกันอีกทีนึง ตอนนี้เดี๋ยวผมไปเทดินก่อนไม่มีใครถือกล้องให้ครับ